ครับพี่น้อง มาต่อกันครับผมเมื่อกี้มีสายโทรเข้าครับ สร้างกะ ไปซ่อมรถอยู่ข้างนอกอยู่ครับผม โอ้แดดร้อนจังวะ บ่รู้ว่าช่างสิมายามใดเด้อ พี่น้อง หัวหน้างานก็โจ้โทรจ่ายงานเมื่อกี้นี่ ก็เลย บอกว่า บ่รับรองว่าสิแล้วยามใด นี่ครับพี่น้องพี่น้องข้างหลัง ก็รถจอดเต็มเลยพี่น้อง พุ่นแหล้วพื้นที่ยาวๆเลยพุ่นล่ะพี่น้อง รถอยู่นี่ก็บ่มีคนขับดอก แต่รถ เก่าพี่น้อง ขนาดก็ได้ยกหัวไว้เนาะขนาดเนาะ เป็นหยังอีกเนาะก็ได้ยกหัวไว้นะ แต่จริงแล้วผมก็ไม่ได้จอดรถอยู่นี่หรอกครับผม เพราะมันฝุ่นมันไง ผมก็เลยไปจอดอีกอย่างหนึ่งครับ อยู่ขนส่ง ขนส่งคลองหลวง ปทุมธานีครับผม อาจจะสั้นๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่มี ไม้กันสั่นครับผม ไม้กันสั่นอยู่รถเก๋งครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวรอสร้างกันเนาะ ติดตามกันอีกทีนึงครับผม ครับพี่น้อง กับตอนนี้กำลัง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับผม ต้องให้ลมเต็มก่อน ไอ้รถรุ่นนี้มันใช้น้ำมันเครื่องจักลิตรนี่ ยี่สิบเพื่อสิบแปด ป๋ามันก็เลยตัวเนาะ ขนาดผมเปลี่ยน จนนี่แล้วยังเลยจุดที่สองประมาณนิ้วเอ็มเครื่องนิ้วเอ้ประมาณนี้แหละคอหนึ่งเนี่ย
ถ้าใกล้สิบแปดสิบแปดเจ้ากับปั๊มลงง่ายเลยเนี่ย
มีส่วนเด้อพี่น้องเด้อ ป้าใส่น้ำมันเครื่องยี่สิบลิตร เออ เก็บแค่เก็บแท่นถัง ถ้าน้ำมันเครื่องมันเลยจุดที่สองข้างบนขึ้นไปครับผมจุดที่สองตัววัดน้ำมันเครื่องอ่ะ มันจะรู้สึกว่าอืดกับกินน้ำกับกินน้ำมันพร้อมด้วยครับพี่น้อง ก็จะให้มันอยู่ประมาณ จุดที่สองแล้วก็หรือว่าเลยจุดที่สองไปนิดเดียวครับพี่น้องจะเลยหลายเด้อ ลักปล่อยออกอยู่ดอก ให้เจ้าใส่ไปครับบอกไอ้ขัดแย้งมันบ่ได้ดอกมันเป็น มันบ่แม่นอู่ข้างนอกครับ ก็ รถคันนี้เป็นหยังก่อนนี่
ปั๊มมันแตก
ฮะ
ปั๊มแตก
ปั๊มแตก โอ้ขี่ยังได้ปั๊มแตก น้ำมันเครื่องขาดนะ
โย่ เปิดม่านเปิดไง
ฮะ
เปิดม่านเปิดไงไม่เคยขับ ไม่เคยขับรถม่านพี่ขับรถม่านนะ
เออ
เนี่ยไป
เอาไปบอกบอกพี่เปิดได้เลย
เอา
เปิดปิด
มีดมีดแฟนหนึ่งแหกว่างเหรอนี่นี่นี่ให้เขาสอนไปไปไปบอกเขาหน่อย
มาไหน
นี่อ่ะคันนี้เนี่ย
เอา
ผมประจำรถคอกอยู่ไงแล้วมาไปสลับเอารถม่านมาใช้
พี่ปลดตัวนี้ก่อนนี่
อ่ะ
ตัวก้อนนี้แล้วก็หาอะไรมา มางัดตัวเนี้ย
งัดออกใช่ไหม
เออให้ให้ตัวนี้มา
แล้วเวลาล็อกอะ
งัดเข้าไปเนี่ย เนี่ยงัด
เวลาล็อกก็เอากุญแจงะงะไข่ไง
เหมือนกันอ่าเอากุญแจ
มันไม่มีมั้งอยู่ไหนกันไม่รู้
นี่หายืมช่างก็ได้ มันแกเสียบเนี่ย
แล้วเวลาไอ้ไข่ล็อกเนี่ย
ก็นี่ไง เรา ถอดเสาได้
เวลาไม่เวลาขันให้ผ้าตึงอะ
เราถอด ก็นี่ไงตัวนี้งัดมาทางเนี้ย ให้ตัวเนี้ยมันให้เขาเรียกอะไรนี่เขาเรียก
ลองเลยได้มั้ย
เออ
ลองเปิดดูเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอา ไปเอากุญเดี๋ยวไปยืมกุญแจช่างก่อน
เอามีดใส่กระดาษเลย โอ้ฟังเพลงอิตาเลียอีก
สอนเขาเปิด ม่านก่อนครับพี่น้อง นี่ มันก็หลุดแล้วนี่
ได้แล้วแล้วเวลาใส่อ่ะพี่
เดี๋ยวใส่ก้อนนี้เหมือนเดิมนี่
มันต้องไข่ข้างล่างป่ะ
เออมันต้องบีบข้าง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
มันต้องแยกน้ำมันไปข้างล่างเลย
อ้าวพี่โย โย
โอ้ย
ผมเฮงมันพี่แล้ว
ฮะ
ผมเฮงมันพี่แล้ว
อะไร
สิบบาท
ไปซื้อน้ำแข็งมาเลยนะไปเร็ว
เฮงมันพี่แล้วเจอตังค์สิบบาทไง
ไม่ไปซื้อน้ำแข็งใส่กระติกให้หน่อย
หมดตังค์หมดแล้ว
เอา
เต้นกระติกกันนี่คือสิเติมแข็ง
ยืมยืมกุญแจตัวมีไปซื้อแข่งให้
ไปแม่กระติกอยู่หันไหม ยืมไปไม่ได้หาเหล็กอื่นไปของเขาเอาไว้งัดมันมีมันอยู่วางที่รถมันน่ะเนี่ย
มีที่ไหนไม่มี
เอออย่ามายืมกุญแจช่างไปทำไม
เดี๋ยวถามก่อนนะ
มันมีอยู่ เมื่อกี้ไปซื้อน้ำแข็งมาใส่เห็นไหม
มือกับเปลี่ยนน้ำมันพี่น้อง
สิบบาท
เอ้สิบบาทนึงว่าให้ยากหรอก
เออ
นั่นสิบบาทนึง
สั่งไงนะพี่น้องสั่งไงด้วยนี่
สร้างไงนอนใต้ท้องสร้าง
อืม
สร้างหน่อยนอนอยู่ใส่
มัน ตกใจหมด ไอตัวนั้นน่ะ
ต้องเป็นกุญแจไข่ใช่ไหม
มันมีถ้าเป็นของประจำมันน่ะมันจะไม่ใช่เป็นแบบกุญแจหรอกมันจะเป็นแบบเหล็กบางๆอ่ะเออเหมือนบล็อกบางๆอ่ะ
เหมือนบล็อก
มันเป็นเหลี่ยม
ต้องถามถามคนเก่าเขาเขาเอาไว้ไหน
ใครโอ้มันเก่าไร้มือเหรอไม่รู้อ่ะ
ไม่มีมันมีรถคนไอ้นี่คนประจำอยู่
เหรอ
ใช่แล้วเขาเอารถไอ้นี่รถสำรองมาใช้ไงรถเขาเสร็จแล้วเขายังมาไม่ทัน
ไปซื้อไปซื้ออยู่ห่างกับแพง
เอาแล้วทำไมรถเขาทำไมเขาให้เอารถ
สลับก่อน
เอา
รอคันนั้นกลับมา
อ๋อตาโลดหรือเปล่า
ฮะ
รถตาโลดหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ย รถเขา
ตาอะไรนะ
รถ เขาแปดเจ็ดเนี่ย
วิโรจน์
เออ
เออตาโลดนั่นแหละ
จะกระซื้อไหนดอก
เออโทรหาตาโลดไอ้แกเอาอะไรเปิด
ไม่มีเบอร์เนี่ย
เบอร์ก็จำไม่ได้เหรอต้องโทรไปถามไอ้หัวหน้างานน่ะ
ฮะ เนี่ยโทรหาพี่ปั่นพี่ปั่น
อัดกำลังอัดจระบีพี่น้อง
ฝ่ายติดติดได้
มันอาจสิงึงงักจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ มือผมก็เปลี่ยนน้ำมันจระบี ต้องซอยสางจังน้อยครับ เอ้าเมื่อกี้ใส่ผิดติ <laughs>
ใช่ผี
ผมกับเป้ากองมาให้แล้วครับพี่น้อง ลมมันหมดก่อน โอ้เครื่องอัดจระบีไหม จะบาทนี่ เครื่องนี่จะบาทนี่
หมื่นกว่าบาทหมื่นแปด
หมื่นแปดเลยตี
เออ
ไอ้ยะ
เครื่องอัดจระบี อ้าวเขาบอกกี่หาย
เอาเอา เออมันเห็ดตัวใหม่ออกมามันอัดจระบีไอ้ข้อบกี้ว่าไอ้เนาะรุ่นนี้เนาะ
บอกมียาง ยางอย่างดี
ถึงว่าตกหลุมเด้อเทียนี่ตับสิแตก
เอา กินหัวน้ำแข็งไป
เนี่ยพี่น้องพ่อโบกี้ตัวไม่ ลบสร้างก่อน
รถเจ้าใส่น้ำมันเครื่องก็ยังปั๊มหลอด ใส่น้ำมันเครื่องปั๊มหลอด
ไปไหนมา
เก็บบอกดอกมา ลงในซีเจ
บอกดอกลงซีเจ
ลงไปบอกไปลงซีเจบางประกงอะแล้วมาเก็บบอกดอกมา
อ๋อซีเจบางปะกง
ได้เวลโกไป เลยนี้คงไม่
มันอ๋อเกลือเกลือบ่
ผมมาทางไม่ผมทับโค้ง ว่านพอเราจากข้างหกไป
อ๋อซีเจไอ้ซีเจอยู่พุ่นมีติ
นี่มันสางไหมสาขาไหมศูนย์ศูนย์กระจายมัน
เหรอ
อ่า
มันนึกว่าแต่อยู่ราชบุรี
บักง่ายเลยง่ายกว่าเซเว่นอีก
ใหญ่กว่าราชบุรีบ่เคยไปราชบุรีบ่
ง่ายกว่าราชบุรีอีก
เต้
อ่า สองร้อยก็สองเนาะ
ก็แสดงว่าใหญ่กว่าข้างโลตัส
ง่ายกว่าง่ายกว่าตัวเพื่อนง่ายกว่านั่นไอ้
อ๋อตอนนี้ซีเจนี่กำลังสิเปิดทุกภาคที่ตอนนี้
งาน
เพราะว่า อยู่แถวชลบุรีก็มีหลายร้านอยู่ ที่เห็นเห็นมา แถวบ่อวินแถวไอ้
โคราชก็มีที่เจ
เออ
แล้วโคราชมันเปิดมัน เริ่มกระจายแบบเซเว่นแล้ว
แม่นมันก็กระจายวะไอ้ได้ ไวอีหลีว่ะ
สางไงเดียวของร่างของมันมองเลยเรียกโกไปมอง
เออ
ชุดไอ้ ถามเลยทางมอเตอร์เวย์ไปหลอดมอเตอร์เวย์ไป
พูดถึงน่ะไอ้อิหยังก็ อยู่บุรีรัมย์แหมอิหยังก็
เซเว่น
ทวีจิต
อันขอ
ทวีจิตนั่นก็เปิดได้หลายสาขาคือกันแต่ว่าหั้นเพิ่นบ่เฮ็ดห้องแอร์ห้องหยังนะเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบเต็นท์ขายของเว้ย
แม่นอยู่ก็ยังช่วงไว้ธรรมดานี่
เออเฮ็ดทรงธรรมดา
บ่ติดแอร์บ่ติดหยัง
อืม
ตัวมันลงซาว่าลงของตะบ
ครับพี่น้อง มาจอดแล้วครับผม จอดบางที่จอดแล้วครับ มาสิไป ปิดคลิปอยู่พุ่นกะคนหลายวุ่นวาย มือผมก็ดำพร้อม เอ้รถพ่วงคันนี้ไหม หาเปลี่ยนใบขับขี่มาขับบ่หึ รถพ่วงคอกนี่ผ้าใบนี่งานหลายก็รถม่านจั่งซี้แล้วครับผม บ่ว่าแต่ เทรลเลอร์สิบล้อม่านนี่ งานสิน้อยครับ พี่น้อง แต่ถ้าเป็นพ่วงจั่งซี้คอก คลุมผ้าใบจั่งซี้นี่ งานหลายครับ สองจิตสองใจอยู่พี่น้อง อยากไปเปลี่ยนมาขับอยู่ ครับพี่น้องผมก็ขอจบคลิปลงแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้อาจจะไร้สาระไปหน่อยนึงครับผมเพราะว่า ผมก็ต้อง ซอยสร้างจับนั่นจับนี่เนาะ มันบ่ค่อยมีเวลาให้ถ่ายจริงจังครับผม มือผมก็ดำพร้อมครับเดี๋ยวไปเป่าเป่ากองใน จับสายน้ำมันจารบีหลายอย่างพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขอจบคลิปลงแค่นี้แค่นี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะหาถ่ายคลิปดีๆลงให้เบิ่งดอกครับพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ